สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือ สสช รายงานภาวะสังคมไทยไตรมาส สี่ และภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุสถานการณ์ทางสังคมที่สำคัญ ภายใต้หัวข้อ Influencer เมื่อทุกคนในสังคมล้วนเป็นสื่อ โดยจากการขยายตัวของ Influencer ส่งผลให้เกิดการแข่งขันด้านเนื้อหา ซึ่งนำไปสู่การมุ่งสร้างเนื้อหาให้เป็นกระแส โดยไม่ได้คำนึงถึงความถูกต้องและความเหมาะสมเท่าที่ควร และอาจสร้างผลกระทบเชิงลบต่อสังคม รวมทั้งในบางกรณียังเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย สืบเนื่องมาจากพัฒนาการด้านการสื่อสารและช่องทางการสื่อสารผ่านทางโซเชียลมีเดียที่หลากหลายมากขึ้นในปัจจุบัน ทำให้การรับรู้ข้อมูลของคนในสังคมเปลี่ยนไป จากเดิมที่จะรับข้อมูลจากสื่อกระแสหลักที่รายงานโดยนักข่าวหรือนักสื่อสารมวลชน ผ่านทางรายการวิทยุ โทรทัศน์และหนังสือพิมพ์ กลายเป็นรับรู้จากสื่อออนไลน์ผ่านการนำเสนอของ Influencer หรือบุคคลทั่วไปที่มีอิทธิพลต่อความคิดและมีกลุ่มผู้ติดตามจำนวนมาก ข้อมูลจาก Nielsen ยี่สิบเอ็ด ระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศในกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนมีจำนวน Influencer รวมกันมากถึง สิบสามจุดห้า ล้านคน โดยประเทศไทยมีจำนวนกว่า สอง ล้านคน คว้าอันดับสองรองจากประเทศอินโดนีเซีย และยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้คนหันมาเป็น Influencer กันมากขึ้น เนื่องจากเป็นช่องทางการสร้างรายได้ ทั้งจากการโฆษณาสินค้า และรีวิวสินค้ากับกลุ่ม follower โดยสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับภาคธุรกิจต่างๆทั่วโลกถึง สิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง พันล้านเหรียญสหรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสามสาม พันล้านเหรียญสหรัฐภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือเพิ่มขึ้นเกือบ เจ็ดจุดสี่ เท่าภายใน เจ็ด ปี สำหรับ Influencer ในไทยนั้น สามารถสร้างรายได้ตั้งแต่ แปดร้อย ถึง เจ็ดแสน บาทขึ้นไปต่อหนึ่งงาน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ติดตาม ด้านมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้ทำการสำรวจ สิบ อาชีพในฝันของเด็กรุ่นใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าอาชีพ Influencer สตรีมเมอร์ และยูทูบเบอร์ เป็นอาชีพในฝันอันดับที่ สี่ สูงกว่าทนายความ นักบินและข้าราชการ โดยอาชีพ Influencer ต้องอาศัยการสร้างคอนเทนต์ให้เป็นกระแส เพื่อให้เป็นที่รู้จักและเพิ่มจำนวนผู้ติดตาม ส่งผลให้ในบางกลุ่มไม่ได้คำนึงถึงความถูกต้องและเหมาะสมของเนื้อหาก่อนเผยแพร่ไปยังสาธารณชน ซึ่งอาจก่อให้เกิดความเข้าใจที่อ่อนไหวและบิดเบือน ทั้งในด้านการให้ความรู้แขนงต่างๆ และการกระจายข่าวสาร อันนำไปสู่การละเมิดลิขสิทธิ์และเป็นการสร้างค่านิยมที่ผิดให้กับสังคม ทั้งนี้ในหลายประเทศได้มีการกำกับดูแลเรื่องนี้อย่างชัดเจน ในขณะที่ประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายหรือแนวทางเพื่อกำกับดูแลการผลิต และการนำเสนอเนื้อหาของ Influencer ที่ครอบคลุม ทำให้ยังคงเป็นภาวะสังคมที่ต้องจับตาต่อไป